เอาไว้เบิ่งเดียว
สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชม วิถีดำนาตมนะครับ นะครับ วิธีดำนาแบบ ดั้งเดิมนะครับ การปักดำก็ จะ ปักดำด้วยคนด้วยแรงงานนะครับ เป็นบรรยากาศที่ครึกครื้นครับ เป็นการลงแขกดำนากันเช้าๆนะครับ ถ้าเป็นนาดำนี่เราจะต้องใช้แรงงานค่อนข้างเยอะนะครับ ครับ บรรยากาศท้องทุ่งครับ
การเตรียมกล้าสำหรับ ผู้ ให้ผู้ดำนะครับ เราก็จะวางเป็นจุดๆๆๆ
นะครับ โดยกะระยะแล้วว่า ก้าหนึ่งมัดจะดำ ไปถึงไหนนะครับ นะครับ นาดำนี้ต้องเตรียมน้ำไว้เลยเพื่อให้ ผู้ดำสามารถ ดำได้ง่ายนะครับ จะวางก้าเป็นจุดๆๆไปนะครับ นะครับ นี่คือ เอาก้ามา วางเรียงรอผู้ดำนะครับ นะครับ
นะครับ ก็จะเป็นความสวยงามแบบนี้ครับ ในการใช้ แรงงานดำนะครับ
การดำแบบนี้เนี่ยเราจะใช้ก้า อยู่ประมาณ ห้าสิบถึง หกสิบ มัด ต่อไร่นะครับ ขึ้นอยู่กับการดำถี่ดำห่างนะครับ ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ มัดต่อไร่นะครับ ครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ